สวัสดีครับ PEEM TUBER กลับมาแล้วครับผมสำหรับวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาให้ท่านผู้ชมติดตามรับชมอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับ topic วันนี้นะครับก็คือสำหรับคนที่ต้องการจะลงทะเบียนสินเชื่อเสริมพลังฐานรากของธนาคารออมสินนะครับผมก็จะมาดูว่าจะลงทะเบียนอย่างไรให้ได้รับการอนุมัตินะครับซึ่งการลงทะเบียนจะลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันของ mymo นะครับซึ่ง ตามที่ติดตามข่าวนะครับก็เมื่อวานนะครับผมมีผู้ลงทะเบียนเยอะมากนะครับทำให้ระบบล่มนะครับก็มีการปิดปรับปรุงระบบแล้วก็สำหรับวันนี้วันที่ 23 มกราคม 2564 ก็เปิดให้ลงทะเบียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ ครับผมสำหรับสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับจะเป็นสินเชื่อที่เปิดให้กับประชาชนที่รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 นะครับผมขอสินเชื่อในวงเงินสูงสุดได้ รายละไม่เกิน 50,000 บาทนะครับเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจจะขอสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับผมที่ต้องการจะลงทะเบียนก็สามารถศึกษารายละเอียดของสินเชื่อนะครับแล้วก็วิธีการลงทะเบียนได้ตามคลิปของ PEEM TUBER ได้เลยนะครับและเพื่อให้สามารถลงทะเบียนได้อย่างถูกต้องนะครับเดี๋ยว PEEM TUBER จะนำเสนอทีละขั้นตอนดังนี้นะครับสำหรับใครบ้างนะครับที่จะสามารถขอสินเชื่อเสริมพลังฐานรากได้นะครับผมเรามาดูคุณสมบัติกันเลยครับ1นะครับผมจะต้องเป็นลูกค้าสินเชื่อของธนาคารออมสินหรือว่ามีการปิดบัญชีมาแล้วไม่เกิน3ปีนะครับ คุณสมบัติข้อที่2ก็คือเป็นผู้ประกอบการรายย่อยผู้ประกอบการอาชีพอิสระนะครับเช่น ประกอบอาชีพค้าขายอาชีพด้านบริการและต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับ เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ต้องชำระเงินกู้แล้วจะต้องไม่เกิน 70 ปีนะครับ ข้อที่ 3 ผู้มีรายได้ประจำนะครับยกตัวอย่างเช่นพนักงานลูกจ้างหน่วยงานเอกชนที่มีเงินเดือนประจำนะครับจะต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ต้องชำระเงินกู้แล้วจะต้องไม่เกิน 60 ปีนะครับ คุณสมบัติข้อต่อมานะครับข้อที่ 4 จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ด้วยนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ มีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้ข้อที่ 6 ไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของธนาคารออมสินและไม่เป็นผู้ได้รับรายได้ประจำจากหน่วยงานของรัฐและรัฐวิสาหกิจด้วยนะครับ ก็มีคุณสมบัติด้วยกัน 6 ข้อนะครับและสำหรับวิธีการลงทะเบียนขอสินเชื่อเสริมพลังฐานรากเบื้องต้นนะครับ การลงทะเบียนขอสินเชื่อเสริมพลังฐานรากจะดำเนินการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน mymo ของธนาคารออมสินนะครับซึ่งสามารถดำเนินการได้ตามขั้นตอนดังนี้เลยอันดับที่1นะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชัน mymo นะครับเป็น ไอคอนสีชมพูนั่นเองนะครับของธนาคารออมสินนะครับเลือกเมนูสมัครสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับเสร็จแล้วให้กดปุ่มสมัครครับ ขั้นตอนที่2นะครับให้ท่านกรอก เลขบัตรประชาชนและก็กดคำว่าถัดไปนะครับหน้าจอจะแสดงรายละเอียดการสมัครและตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ และกดถัดไปเพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไปเลยครับในขั้นตอนที่3นะครับหน้าจอจะแสดงวงเงินสูงสุดที่ท่านสามารถขอสินเชื่อได้จากนั้นให้เลือกจำนวนเงินกู้ที่ต้องการจะกู้นะครับและตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับหลังจากนั้น กดถัดไปนะครับเพื่อดำเนินการต่อ ในขั้นตอนที่4นะครับหน้าจอจะแสดงข้อกำหนดและก็เงื่อนไขต่างๆให้ท่านอ่านรายละเอียดก่อนนะครับว่าข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆเป็นอย่างไรบ้างเมื่ออ่านเสร็จแล้วนะครับก็ให้กดยอมรับนะครับและเลื่อนหน้าจออ่านเงื่อนไขความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูล จนสุดหน้าเลยนะครับจากนั้นกดยินยอมแล้วก็ยืนยันนะครับและในขั้นตอนที่5นะครับให้กดรับรหัส OTP เมื่อระบบส่งรหัสมายังเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับให้ท่านกรอกรหัส OTP แล้วทำการยืนยันนะครับ จากนั้นนะครับหน้าจอจะแสดงรายละเอียดการยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลสามารถที่จะเซฟเก็บไว้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการในการลงทะเบียนขอสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับสำหรับในประเด็นของการพิจารณาเรื่องของการอนุมัติสินเชื่อให้หรือเปล่าก็จะอยู่ที่คุณสมบัติของผู้กู้นะครับว่าเป็นไปตามเงื่อนไขหรือไม่และสามารถกู้ได้ภายในวงเงินเท่าไหร่ตามที่ขอหรือเปล่านะครับผมก็เป็นในขั้นตอนต่อไปของ เจ้าหน้าที่ทางธนาคารออมสินจะเป็นผู้พิจารณาอนุมัติสินเชื่อให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ PEEM TUBER ในเรื่องของสินเชื่อต่างๆข้อมูลดีๆต่างๆถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของ PEEM TUBER ไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้เป็นคนแรกนะครับท่านจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ